เราอยากให้ลูกค้าคิดว่าเราเป็น one stop brand ซื้อสินค้าเราซื้อยี่ห้อเราทำอาหารไทยได้ทุกจานซอสพริกคุณจิ้มกับอะไรมันก็แทบจะจิ้มได้หมด เพราะฉะนั้นจริงผมเลยไม่concern เรื่องตลาด ผมคิดว่า 5 ปีข้างหน้ายอดขายเราอย่างน้อย ก็ต้องใช้ cap ที่เราจะสร้างใหม่ได้100%นะครับ อาหารเป็นอะไรที่มีคนทานอยู่เรื่อยๆฝรั่งบางคนทานเผ็ดมากกว่าพวกเราอีก คือตลาดนี้คือไม่ใช่ตลาดคนเอเชียแล้ว มันเป็นตลาดโลก ปัจจุบันคือเราขายซอสเป็นหลัก ประมาณ 90%ของยอดขายเราเป็นซอส ณ ตอนนี้เราก็ส่งออกมากกว่า 70 ประเทศทั่วโลก แต่มีวางขายมากกว่าประมาณ 80 กว่าประเทศทั่วโลก คือบางประเทศเขาส่งไปประเทศอื่นที่เราไม่ได้ส่ง เราจะทำโตไปแบบ คุณภาพก็คือยอดขายโตกำไรโต และที่สำคัญที่สุดบริษัทผมอะถ้าคุณดูย้อนหลังอะถ้ายอดขายเมื่อไหร่อะโดดจากช่วงไหนช่วงหนึ่งอะกำไรจะเปิด
สวัสดีครับ พบกับรายการ Super Stock นะครับ ทางช่อง The Better รายการที่จะพาคุณไปเจอบริษัทที่เป็น Super Stock บริษัทที่ทุกคนสนใจ บริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโต สำหรับเทปวันนี้ ขอเชิญพบกับคุณจิติพรจันทรัตน์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Exotic Food จำกัดมหาชนครับ ขออนุญาตเรียกคุณคิดเลยแล้วกันนะครับ
ครับได้ครับ
ถ้าเบื้องต้นเลยเนี่ยอยากจะให้คุณคิดเล่าให้ฟังหน่อยว่า Exotic Food ทำอะไรบ้างครับ
ตอนเราเริ่มเลยนะครับประมาณ 23 ปีที่แล้วนะครับ เราก็พยายามขายอาหารไทยหลาย ๆ ชนิด เพราะตอนนั้นเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้ดี แต่พอมาถึงปัจจุบันคือเราขายซอสเป็นหลัก ประมาณ 90%ของยอดขายเราเป็นซอส
ครับ
ครับเราก็มีสินค้าอยู่ภายใต้ 3 ยี่ห้อหลักนะครับ คือ Exotic Food Thai Pride กับ Flying Goose นะครับ 3 ยี่ห้อนี้มีสินค้ามากกว่า 700 SKU
ครับ
ณ ตอนนี้เราก็ส่งออกมากกว่า 70 ประเทศทั่วโลก แต่มีวางขายมากกว่าประมาณ
อืม
80 กว่าประเทศทั่วโลก คือบางประเทศเขาส่งไปประเทศอื่นที่เราไม่ได้ส่ง เรามีจุดวางขายอยู่น่าจะประมาณ 30,000 ที่นะตอนนี้ครับ
ที่บอกว่า 700 SKU แสดงว่าสินค้าค่อนข้างที่จะหลากหลายมาก
ถูกต้องครับ
ครับ แต่สินค้าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นซอส
เราก็ย้อนกลับไปว่าตอนเราเริ่มทำธุรกิจใช่ไหมครับ เรามีอาหารไทยหลายอย่าง คือมี category อยู่ 5 category ปัจจุบันเราเหลือแค่ 4 แล้ว เราจะมีซอส เราจะมีเครื่องแกง เราจะมีสินค้าซื้อมาขายไป เราจะมี ready meal ซึ่งซอสคือ category 1 ตอนนี้เป็นยอดขายประมาณ 80 กับ 90%อันนี้น่าจะมี SKU อยู่ในหมวดซอสประมาณ 300 กว่า SKU
แสดงว่าซอสทุกชนิดเครื่องปรุงทุกแบบนี่ทาง XO น่าจะมีครบหมดเลย
เราอยากให้ลูกค้าคิดว่าเราเป็น one stop brand ซื้อสินค้าเราซื้อยี่ห้อเราทำอาหารไทยได้ทุกจาน แต่พอทำไปเรื่อยโฟกัสมันก็เป็นซอสขึ้นมาเรื่อยเพราะว่าแบบพอลูกค้าซื้อเราไปนานๆ ก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราเป็นบริษัทที่ ผลิตสินค้าที่มาจากพริกได้ดี และส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกซอส
อะไรที่คุณคิดว่าเป็นจุดแข็งของ XO ครับ
จุดแข็งของเราผมคิดว่ายี่ห้อเราค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะว่าเหตุผลคือเราเป็นบริษัทที่ส่งออกปีที่แล้วนะครับใช้เงินบาท 75%เราขายยี่ห้อตัวเองประมาณ 95%เพราะฉะนั้นที่เราใช้เงินบาทได้เยอะขนาดนี้ลูกค้าต้องจ่ายเราในเงินบาท เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน 75% เพราะเราขายยี่ห้อตัวเอง และยี่ห้อเราก็ติดตลาดได้ค่อนข้างดี เขาถึงยอมรับเราได้
มีสินค้าตัวไหนไหมครับที่เป็น Product Champion ของบริษัท
ก็ประมาณเกือบ 90% แล้ว ในนั้นก็จะมีพวกซอสพริก ซอสน้ำจิ้มไก่ 2 ตัวนี้ก็คือจะแตกลงมาได้อีกเป็นหลายๆตัว 2 ตัวนี้น่าจะเป็น Product Champion ของเรา
สำหรับซอสพริกเนี่ยคือเป็นอะไรที่น่าสนใจบ้างตอนนี้ผมรู้มาว่าที่อเมริกาเนี่ยขาดแคลนซอสพริกอย่างหนัก
ครับ ใช่ครับ
นะครับ จะเห็นว่าเหมือนกับคู่แข่งหรือว่าคนที่เคยเป็นเจ้าตลาดเดิมเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
เห็นเขาไปปั่นขายกันใน eBay ขวดหนึ่งเป็นพันบาทนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็น competitive advantage ที่ทาง XO สามารถเข้าไปเจาะตลาดอเมริกาได้หรือเปล่าครับ
อันนี้ก็คือเป็นอานิสงส์ของเรา เพราะเขาเริ่มมีปัญหามาปีที่แล้ว จริงๆเขามีปัญหามาหลายปีแล้ว ถ้าใครไปลอง Google หวยฟง ว่าโดนฟ้อง โดนซู หรือว่ามีปัญหาอะไรบ้าง คุณเห็นได้ว่าข่าวมันมีหลายปีแล้ว เราก็เริ่มขายไปทวีปอเมริกา ซึ่งตั้งแต่ปีที่แล้วเราได้อเมริกาเหนือมาใช่ไหมครับ ก็ได้แคนาดา อเมริกา เม็กซิโก ซึ่ง 3 อันนี้ทำให้ปีนี้ยอดขายเราขึ้นมาดีมาก แล้วก็จะโตไปได้ดีไปข้างหน้าอีก เพราะตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเข้าไปได้ แปลว่าเราเข้าไปได้แล้ว แต่ได้ traction แล้วกำลังดีแล้วกำลังจะโตต่อได้ครับ
คือปี 2022 เนี่ยยอดขายอยู่ที่ประมาณ 1,455ล้านนะครับ
ครับผม
แต่ปีนี้มีการคาดการณ์ว่ายอดขายเนี่ยน่าจะเติบโตประมาณ 30% นะครับ อาจจะขึ้นไปถึงประมาณ 1,800 ล้าน
ครับ
ตรงนี้คือหลักๆนี่คือมาจากทางฝั่งอเมริกาเป็นฝั่งส่งออกใช่ไหมครับ
คืออเมริกาด้วยแล้วก็ลูกค้าเดิมของเราด้วยนะครับผมอธิบายก่อนปีที่แล้วยอดขายของเราที่ตกลงมาจากปีก่อนนะครับ 2022 ตกจากปี 2021 ประมาณ 5% อันนั้นลูกค้าหลักเราหลายๆประเทศตอนนั้นเรายังไม่มีทวีปอเมริกาเหนือชัดเจน
อืม
ซื้อน้อยลง เพราะว่าประเทศเพิ่งเปิดและลูกค้าเราคิดว่าคนออกไปใช้ชีวิตก็เลยซื้อของใช้กินที่บ้านน้อยลง ปีนี้เป็นไงปีนี้ลูกค้าพวกนั้นที่ตอนแรกคิดว่าจะยัง soft อยู่ แต่ว่า first half ก็ถือว่าซื้อเพิ่มขึ้นเยอะ เหตุผลคือเขาเปลี่ยนคนขาย คือเขาเปลี่ยนคนขายเข้า retail แต่ก่อนเป็นคนเดิมแต่ตอนนี้เขาไปหาเด็กใหม่มาทำงาน ซึ่งเด็กใหม่เขาก็มีไฟแรงเขาก็พยายามขายของเยอะมาก เพราะฉะนั้นลูกค้าเดิมของเราที่เป็น base ของเรามาตั้ง 20 ปี คือซื้อเพิ่มขึ้นปีนี้ บวกกับที่เราได้ทวีปอเมริกามา เอาง่ายๆ อเมริกาปีที่แล้วเพิ่งซื้อครึ่งปีหลัง second half อเมริกาเหนือทั้งอเมริกาซื้อประมาณ 30 ตู้ ปีนี้จะจบทั้งปีอย่างน้อย 180-200 ตู้
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าคิดอย่างนั้นก็คือถือว่าโตค่อนข้างเยอะ อันนี้เราก็ได้มาจากอเมริกา แล้วก็ที่บอกโต 30% คือจริงๆ บริษัทให้ข่าวว่าปีนี้จะโต 20% บวกๆ ปีหน้า 2,000 ล้านบวกๆ แต่ 30% ที่ผมคิดว่าคนอื่นไปให้ผมแล้ว เพ <laughs> ราะเห็นว่ายอดขายอาจจะดี
ส่วนใหญ่ลูกค้าของทวีปอเมริกาเหนือหรือในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกเนี่ยคนที่ซื้อนี่เป็นเอเชียที่ move ไปหรือว่าเป็นคนท้องถิ่นของที่นั่นครับ
Target Market ของบริษัทเราคือ Retail ทั่วโลก แปลว่าเราขายทุกคน เราขายทั้งฝรั่งเราขายทั้งคนเอเชีย เพราะว่าของเราเข้า Retail ก็คือเราเจาะฝรั่งอยู่แล้ว คนเอเชียที่เดินก็ซื้อได้ พอเอามาในอเมริกาเลยก็แล้วกันนะครับ dist เราตอนนี้อยู่ใน TT อยู่คือ traditional trade แปลว่าพวกร้านเอเชียทุก format ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ใหญ่มากๆ เอเชียบางคนเขาก็มีไซส์เหมือนกับไฮเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้เราเข้าอยู่แถวนั้น ปีหน้าเราจะเข้า Modern Trade ในอเมริกา เพราะฉะนั้นคือถ้าเราเข้า Modern Trade ก็แปลว่าเราเจาะทุกคน แต่ในร้านเอเชียก็คนเอเชียเดินเยอะ อันนี้เราต้องยอมรับ
ครับ
เสร็จคนอเมริกาก็มีเดินบ้าง มันก็เป็นไปได้ แต่ตลาดหลักเราจริงๆที่เราอยากได้คือ Retail ทั่วโลก
แสดงว่าพฤติกรรมในการบริโภคสินค้าที่มาจากทางฝั่งเอเชียเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นไปด้วย
ใช่ครับ
ไม่ได้จำกัดเฉพาะคนเอเชียอย่างเดียว
ใช่ครับ
โอ้เท่ากับว่าตรงนี้เป็น blue ocean มากๆเลยนะเนี่ย
ผมจะบอกซอสคงไม่ใช่ Blue Ocean ก็ได้ครับ เพราะว่าคือคนทำซอสมีเยอะมากอยู่แล้วทุกคนก็ทำใน
ครับ
retail ก็มียี่ห้อซอสพริกเต็มไปหมด จากหลาย ๆ ประเทศ เม็กซิโกก็มี เมืองไทยก็มี เมืองจีนก็มี ที่ไหนก็มีซอส แต่ผมคิดว่าของเราอ่ะมันมีเอกลักษณ์ของเราเอง คือรสชาติของเราคือเรามีความเข้มข้น แล้วก็มีความหวานอยู่ ถ้าคนทานแล้วอาจจะชอบ แล้วก็จะเปลี่ยนมาซื้อของเรา ถึงแม้เราไม่ได้อยู่ใน Blue Ocean แต่ผมจะบอกว่าสินค้าเราอ่ะ ถ้าเป็นซอสเหมือนกันเราขายแพงกว่าคนอื่นอย่างน้อย 30% แต่เรายังขายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็แปลว่าจริงๆ พอคนชิมของของเราแล้วอ่ะคุณภาพต้องถือว่าใช้ได้ ไม่งั้นจะขายอีกไม่ได้ครับ
สมมุติว่ายอดขายที่อเมริกามันเป็นไปตามแผนตอนนี้กำลังการผลิตนี่เพียงพอไหมครับแล้วก็เกี่ยวกับแผนที่เรื่องการสร้างโรงงานใหม่
ครับทุกคนก็เป็นห่วงเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นผมจะเอาอย่างนี้จบ
ครับ
Q1 U rate เราอยู่ประมาณ 69% คนก็จะถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าคุณจะไปถึง
ครับ
2,000 กว่าล้านนี่คุณจะทำได้ไหม
ครับ
ผมก็จะบอกอย่างนี้ คุณรอดูงบ Q2 ถ้า Q2 ผมทำได้เท่าไหร่ U rate ผมเท่าไหร่ อย่างน้อยผมก็คูณ 4 ได้
อืม
ถูกใช่ไหมครับแล้วมันก็จะพูดให้คุณเห็นตัวเลขว่า
อืม อืม
2,000 กว่าล้านน่ะมันทำได้แน่นอน ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้น concern ว่า 2,000 กว่าล้านทำได้ไหมทำได้ 2,000 เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณรอดูงบ Q2 มันจะบอกทุกอย่าง
ครับ
เพราะ2คูณ4คุณก็รู้ว่าจริงๆเราผลิตได้เท่าไหร่อย่างน้อย เรายังมีสิทธิ์ปรับการผลิตเราบ้างว่าแบบสินค้าบางตัวโยกไปโยกมา ถ้าเดินสินค้าบางตัวแบบยาวๆ มันก็จะผลิตได้เร็วขึ้นมากขึ้น ไม่ได้เปลี่ยนลายบ่อยใช่ไหมครับ เสร็จเรื่องสร้างโรงงานใหม่เป็นไง แผนเราก็คือจริงๆ ตั้งแต่ก่อนเราจะได้อเมริกา เหนือมา เราไปซื้อที่ที่โรจนะมาอยู่แล้ว 40 ไร่ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
แผนเราคือจริงๆ เราจะเริ่มสร้าง second half ของ 2024 คือปีหน้า เสร็จปลายปี 2025 ณ ตอนนี้ก็ยังเป็นแผนเดิมอยู่ แต่เราแค่ต้องเร่งเพิ่มขึ้น คือเร่งว่าเราจะมี production line เพิ่มขึ้น แต่ก่อนเราอาจจะมีสัก 3 ลายอย่างเงี้ย ตอนนี้อาจจะมีสัก 4-5 ลาย เพราะเรารู้แล้วว่าซอสพริกของเราที่เราทำอ่ะ มันขายได้มากกว่าที่เราคิด เราก็ต้องทำลายเพิ่มขึ้น พอทำโรงงานนี้เสร็จ เราจะไม่ต้องไปสร้างโรงงานอีกหลายปีแน่นอน
ถ้า XO จะขยายตลาดเนี่ยไปชนกับพริกของหวยฟงเนี่ยคิดว่ามีทางเป็นไปได้ไหมครับ
ผมคิดเป็นไม่ได้เพราะเราคุยกับ dist ของเราที่อเมริกาใช่ไหมครับ dist ของเราที่อเมริกาเขาพูดเลยว่าเนี่ยหวยฟงตอนเนี้ยของขาดเป็นโอกาสของทุกคนไม่ใช่ของเราคนเดียว เราก็วางเข้าไป target เขาคือหวยฟงกลับมาเขาอยากเป็นที่2
อื
ครับก็ยอดขายหวยฟงมี 4,000 ล้าน เขามีประมาณ 4,400 ล้าน ผมให้ในอเมริกาเหนือทั้งหมดประมาณ 4,000 ล้าน ลูกค้าผมบอกเขาอยากเป็นที่ 2 เป็นไปได้ไม่ได้เราก็ต้องมาติดตามดูนะครับ ครับ
จริงๆผมจะบอกว่าโดยส่วนตัวนี้ผมแอบเชียร์ซอสพริกไทยที่มาจากของคนไทยมากเลยนะครับ
ครับ
วันนี้รู้สึกเริ่มมีความหวังครับ
ใช่ก็คือว่าจริงๆอ่ะ ตอนนั้นอ่ะเขาคงอยากจะทำอะไรเพื่อทำธุรกิจปี 197 กว่าเขาก็ศรีราชาพาณิชย์แต่ก่อนดัง
ครับ
ถ้าคุณมาจากศรีราชา
ใช่
ขวดสมัยก่อนจะเป็นเรียวๆแล้วก็น้ำๆหน่อย
ครับ
ไม่ใช่แบบอย่างนี้ตอนนี้ภูเขาทองซื้อไปแล้วไปทำเป็นสูตรเข้มข้น
อืม อืม
มันคนละสูตรกันแล้วแต่สูตรสมัยก่อนเขาขายงั้นผมว่าตอนหวยฟงไปอเมริกาบริษัทนี้เขาก็อยากทำอะไรขายเขาก็ทำซอสพริกแล้วเขาก็เรียกศรีราชาเพราะมันเป็นอะไรที่ดังสมัยก่อนทำไปทำมาของเขาในอเมริกาดังเขามีหลายยี่ห้อคนอเมริกาก็สไตล์อย่างเงี้ยพอฉันดังฉันเคลมว่าเป็นของฉัน
ครับ อืม
จริงๆมันไม่ใช่เพราะในเวียดนามกับในอเมริกาไม่มีที่ไหนเรียกว่าศรีราชามีแค่ในประเทศบ้านเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะทำให้อันนี้กลับมาเป็นของเรา
อืม
ก็คือบอกว่าไอ้ซอสพริกจริงๆมันเป็นของคนไทยนะศรีราชาใช่อันนี้คือเราพยายามผลักอย่างนี้เราก็พยายามเปลี่ยนหน้าฉลากแล้วว่าพอเปลี่ยนเสร็จมันจะมีแค่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันจะไม่มีภาษาอื่นแล้วตอนนี้เขาก็โปรโมทว่าสินค้าศรีราชาตาห่านบินนี่เป็นเบอร์หนึ่งในยุโรปซึ่งจริงๆมันก็คือใช่เขาก็ไปขายที่อเมริกาคนอเมริกาเขาก็สนใจซื้อไปกิน
ใช่ใช่ ครับ
ครับแล้วเขาก็มีทำ marketing เขามีแผนโฆษณาเขามีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วตอนนี้ก็ยังนโยบายเดิมไหมก็คือหนึ่งประเทศต่อหนึ่ง dis ตอนนี้อเมริกามีหนึ่ง dis ใช่ไหมครับ
ใช่มี1 dis ครับก็คือเรายึดอันนี้บางคนก็บอกเป็นข้อเสียแต่ผมบอกเป็นข้อดีสำหรับผมเพราะถ้าผมมี
ครับ
dis หลายคนใช่ไหมครับตอนแรกยอดขายมันก็อาจจะขึ้นได้เยอะแต่เขาจะแข่งราคากันตอนจบผมเป็นซูเปอร์ผมก็จะถามคุณซันขายขวดละเท่าไหร่คุณซันอาจจะบอกผมราคาหนึ่งผมก็กลับไปหาถามคุณสินชัยว่าคุณจะขายผมตัวนี้เท่าไหร่ตอนจบคุณก็จะ margin ไม่ดีคุณก็จะกลับมาต่อ margin กับผมเพราะฉะนั้นระยะยาวการมี dis มากกว่า1คนอ่ะมันไม่ได้การสร้างแบรนด์มันเป็นการ molest ทำลายแบรนด์แบรนด์นี้จะกลายเป็นแบรนด์ว่าราคาเท่าไหร่ถามว่าราคาเท่าไหร่เวลาซื้อไม่ได้สนใจสร้างแบรนด์การสร้างแบรนด์คุณต้องมี dis คนเดียวต่อหนึ่งประเทศค่อยๆทำไปเรื่อย
อืม
อาจจะใช้เวลาบางที่ อาจจะเร็วบางที่อาจจะช้าแต่ตอนจบแบรนด์คุณจะเป็นแบรนด์ที่คนไม่พูดถึงเพราะราคา
อย่างนี้คุณคิดมีหลักการในการเลือก distributor ยังไงบ้างครับเขาต้องมีคุณสมบัติอะไรเราถึงจะเลือกเขามาช่วยขายสินค้าให้เรา
คือพูดจริงๆเราก็พยายามหา dis ที่ไซส์ไม่ใหญ่เกินไปคือในความคิดผมคือถ้า dis ไซส์เล็กมากเขาก็ไม่มีกำลัง dis ไซส์ใหญ่เขาก็ไม่สนใจไม่โฟกัส
ไม่ดูแลเราเท่าไหร่
ใช่เหมือนกับ ครอบครัวนี้รวยมากมีลูก10คน เวลามันให้ไม่ได้ใช่ไหมครับหรือครอบครัวนี้มีลูกแค่คนเดียวรักลูกมากแต่ไม่มีกำลังการส่งลูกไปเรียนหนังสือ
อืม อืม
เขาก็จะอนาคตไม่ดีเราต้องหาครอบครัวที่แบบพอมีตังค์แต่ว่ามีเราคนเดียว
อืม
เขาก็จะทุ่มเททุกอย่างให้เรา
อืม
ถ้าเป็นไปได้เราจะหา dis อย่างนี้
ครับ
แต่ dis ของเรามีอยู่ประมาณ70ประเทศทั่วโลกตอนนี้
อืม
อยู่ทุกทวีป
ครับ
คออยู่ที่ยุโรปสมัยก่อน 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ผมว่าวันหลังมันจะลดลงเพราะอเมริกาจะโตขึ้นมาพอสมควรและ dis หลักๆเรารายใหญ่ก็คืออยู่ยุโรปอยู่โอเชียนา ออสเตรเลียนิวซีแลนด์มีด้วย แล้วก็ตอนนี้มีที่อเมริกาแคนาดาเม็กซิโก
อืม
เพราะฉะนั้นบริษัทเราถ้าเทียบกับ 2-3 ปีที่แล้วมันเหมือนกับบริษัทคนละบริษัท แต่ก่อนเรามีรายใหญ่อยู่แค่ประมาณ
อืม
3 ราย ตอนนี้เรามีรายใหญ่แบบประมาณ 6 ราย 7 รายมันเพิ่มขึ้นมา
แสดงว่าจริงๆอย่างในภูมิภาคอย่างแอฟริกาก็ดีหรือตะวันออกกลางก็มี
แอฟริกาใต้ก็มี
ครับ
แอฟริกาเคนยาอะไรพวกนี้บางที่ก็มี ตะวันออกกลางเราก็มีหลายประเทศ แต่อันนั้นยังซื้อไม่เยอะขนาดนั้น
ครับ มีคนบอกว่ายอดขายของ Q2 ปีเนี้ยจะทำ all time high
ใช่ครับ
ครับหลักๆก็คือการโตขึ้นของตลาดของอเมริกา
อเมริกาแล้วก็ list เดิมที่ยุโรป
ครับ อืม
ซื้อเพิ่มขึ้น หลายคนก็จะถามแล้ว Q3 จะเป็นไง ใช่ไหมหลายคนก็จะถามอย่างนี้
อ่า
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดู XO 2 ปีที่แล้วเคย high ตอน Q2 450 แล้วหลังนั้นก็คือประมาณ 300 กว่า
ครับ
ทุกคนผมคิดว่าก็จะถามว่าแล้วจะเล่นหนังเรื่องเดิมไหม
อืม
ผมบอกก็ต้องดูภาค 2 มันต้องดีกว่าภาคแรกไหม ถ้าเราเป็นบริษัทเราก็พยายามทำยอดขายโตอยู่แล้วเพราะมันเป็น
ครับ
goal ที่เราจะเปิดบริษัทมาเพื่อเพิ่มยอดขายใช่ไหมครับ
อืม
แต่วิธีโตของเราคือเราจะโตแบบที่เราคิดว่าโอเค เราเข้าใจว่าแต่ละคนเขามุมมองไม่เหมือนกัน นักลงทุนเขาจะมีมุมมองของเขาว่าเขาอยากได้อะไร
ครับ
แต่บางที มุมมองเราอาจจะไม่อะไรกัน บริษัทก็จะยึดมุมมองตัวเองเป็นหลัก
อืม ครับ
ครับ เพราะว่าเราถือว่าเราเล่นเกมยาว เราอยู่ไปเรื่อย เราไม่ได้แบบอยู่วันนี้พรุ่งนี้ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรที่มัน benefit บริษัทที่สุด
อืม
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นคือถามว่ากดดันไหมพวกผมไม่กดดันอยู่แล้ว เพราะผมก็จะตอบเลยเราทำทุกอย่างในมุมมองบริษัท ผมก็พูดทุกทีว่าถ้ามอง XO อะครับ ถ้าคุณต้องการโต Q on Q อะคุณจะผิดหวัง อย่ามองบริษัทนี้อย่างนั้น
อืม
เราบอกทุกที ถ้ามองเราคือให้มองย้อนเป็นปีเทียบปี ถ้าเลท 2-3 ปีเทียบกันอะมันต้องโตแน่นอน เพราะมันเป็นการขึ้นการลงของการสั่งของลูกค้า
ครับ
และถ้าถามว่าเรามีconcern ไหมถ้าเราไปสร้างโรงงานใหม่แล้วอยู่ดีไปข้างหน้ายอดขายเราจะ drop ลง ซึ่งถ้าคุณดูยอดขายเราก็มีขึ้นมีลง แต่ตอนจบคือมันเป็นขาขึ้นทั้งทาง
อืม อืม
คือถ้าดูเทรนด์จริงๆอ่ะคือมันอยู่ในทางขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
เราสร้างวันนี้ยอดขายน้อยลง ถ้าถามว่าผมคิดระยะสั้นผมก็จะกลัว แต่ถ้าผมคิดยาวผมไม่กลัว เพราะผมรู้ว่าวันข้างหน้าไงผมก็จะขายได้มากกว่าวันนี้
อืม
ย้อนกลับไป XO ตอนเข้าตลาด เคยยอดขาย 250 ล้าน ทุกคนก็ถามว่านี่คุณจะทำอย่างนี้ได้ทุก Q ไหม
อืม
ผมบอกเดี๋ยวก่อนนะ ผมก็อธิบายว่า XO เป็นบริษัทที่ต้องดูปีต่อปี พอ 300 ล้านเขาก็ถามคำถามเดิม
อืม
350 ก็ถามคำถามเดิม 450 ก็ถามเหมือนเดิมผมก็อธิบายทุกที
ใช่
รอบนี้ออกมามันมากกว่าเดิม คนก็จะถามเหมือนเดิม ผมก็จะอธิบายเหมือนเดิมเมื่อผมถามว่าตอนจบมันเป็นอย่างที่ผมพูดไหมครับ ทุกทีวันหนึ่งที่เราทำยอดไหนได้ วันนี้ข้างหน้ายอดนั้นก็เป็นแค่baseline ของเรา
ครับ
อืม
ครับ 8 ปีเราอยู่มาแล้วเกือบ 9 ปี คุณก็ดู track record สิ่งที่เราพูดเป็นอย่างที่เราพูดเป๊ะไหม
อืม
ถ้าไม่ใช่ก็ตามนั้น แต่ผมเชื่อว่ามันใช่ เพราะผมเป็นคนพูดเองทั้งหมด <laughs> อาหารเป็นอะไรที่มีคนทานอยู่เรื่อยๆ และยิ่งเฉพาะปัจจุบันนะครับ คนเขา adventurous มากขึ้นเดินทางมากขึ้น
อืม
ก่อนโควิดใช่ไหมหลังโควิดเขาก็จะกลับมาเดินทางเขาอยากลองของใหม่ๆ ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งแบบที่เรารู้รุ่นก่อนคือโอ๊ย เจอพริกนิดหน่อยเผ็ดทานไม่ได้ฝรั่งบางคนทานเผ็ดมากกว่าพวกเราอีก ชอบของเผ็ดชอบลอง เพราะฉะนั้นคือตลาดนี้คือไม่ใช่ตลาดคนเอเชียแล้ว มันเป็นตลาดโลก และซอสพริกเป็นอะไรที่ค่อนข้างขายได้ง่าย
อืม
เพราะว่าเขาใช้ได้กันหลาย ๆ อย่าง ผมมีcategory เครื่องแกง แต่เครื่องแกงถ้าไปทำบางอย่างมันก็เป็นแค่ฟิวชั่นทำไม่ได้ทุกอย่าง แต่ซอสพริกคุณจิ้มกับอะไรมันก็แทบจะจิ้มได้หมด เพราะฉะนั้นจริงผมเลยไม่concern เรื่องตลาด ผมคิดว่า 5 ปีข้างหน้ายอดขายเราอย่างน้อย ก็ต้องใช้ cap ที่เราจะสร้างใหม่ได้100%นะครับ เราเป็นบริษัทที่ไปงานแสดงสินค้าเยอะมาก ก่อนโควิดเราไป 15-18 งาน post โควิดปีที่แล้วไปได้ประมาณ 12 งาน เพราะเพิ่งเริ่ม ปีนี้เราจะไป 24 งาน
อืม
แต่ปีหน้าเราจะลด 24 งานลงมา เหลือประมาณ 18 งานเท่านั้น แล้วเราก็เชื่อว่าเราจะทำตลาดทุกที่ที่เราสามารถไปได้ ก็คือถ้าเราไปเรามีโอกาสเราก็จะทำ ถ้าเรายังไม่มีโอกาสเราก็กลับไปเรื่อยๆจนกว่าเราได้โอกาส โอกาสจะมาแบบไหนมันไม่สำคัญ แต่ตราบใดเราไปให้คนเห็นเรื่อยๆ พอโอกาสมีเราก็มีสิทธิ์ขาย
แสดงว่า XO เนี่ยเน้นการเติบโตจากตัวของตัวเองที่เป็น
ใช่
Organic Growth จริง
ใช่ เพราะฉะนั้นคือบริษัทเรามันดูง่าย ยอดขายโตกำไรก็โตตาม ผมไม่ได้แบบว่า เอ้ย มาบอกคุณปีนี้ผมจะโต 20%แต่ผมไปหาธุรกิจใหม่มาทำกำไรนิดเดียว NP 2-3%เข้ามาใส่แล้วผมมา by the way ผมโต 20%แล้ว
ๆอืม
แต่ตอนจบ bottom line แม่งแย่ เราไม่ได้ทำอย่างนั้น
อืม
เราจะทำโตไปแบบ คุณภาพก็คือยอดขายโตกำไรโต และที่สำคัญที่สุดบริษัทผมอะถ้าคุณดูย้อนหลังอะถ้ายอดขายเมื่อไหร่อะโดดจากช่วงไหนช่วงหนึ่งอะกำไรจะเปิด
อืมหลายบริษัทเนี่ยไปพอไปทำธุรกิจที่ตัวเองไม่ถนัด แทนที่จะไปทำแล้วมันดีบางทีมันก็ทำให้บริษัทเขา drop ไป
ก็ถ้าเขาทำแล้วมันดีมันก็จะเป็นตัวคูณแต่นั้นมันก็เป็นความเสี่ยง ถ้าทำแล้วไม่ดีมันก็อย่างที่คุณซันบอกมันก็จะ drop แต่ของเราเราไม่โฟกัสทำพวกนั้น เราโฟกัสทำสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกว่าทำได้ดี
ถนัดที่สุด
แล้วเราก็จะทำไปเรื่อยจนกว่าทำได้ดีกว่าเดิม มันเหมือนผมเล่นกีฬาอันเดิม practice อันเดิมทุกวันวันหนึ่งผมก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ใช่ไหมครับ ผมไม่จำเป็นต้องพยายามไป เล่นกีฬาอื่น
อืม
ผมเล่นกีฬาเดิมนี่แหละ แล้ววันหนึ่งผมก็จะเก่งมาก
เนื่องจาก SKU ของบริษัทเนี่ยมีเยอะมาก คุณคิดให้ความสำคัญกับตัวใดเป็นพิเศษไหมครับในอนาคต
ก็เราก็อยู่ category sauce อยู่แล้ว เพราะตอนนี้เป็นประมาณ 80 กับ 90%ของยอดขาย
ครับ
GP กลุ่มนี้ดีมาก ดีกว่า GP ที่คุณเห็นเฉลี่ยของบริษัท
อืม
เพราะเรามีกลุ่มซื้อมาขายไปนะไม่ค่อยดี อันนี้มันฉุด GP นั้นขึ้นมาได้
ในมุมของที่บริษัทจะเติบโตด้วยสินค้าที่เป็นซอสเนี่ย คุณคิดมองว่าตลาดโลกเนี่ยมีศักยภาพที่จะเติบโตไปได้อีกเท่าไหร่ครับในมุมของตลาดทั้งหมด
ได้ครับ ก็หลายคนเคยถามใน Presentation of Day เราก็จะเอา 5 ยี่ห้อมาให้ดูนะครับ เอายี่ห้อแรกเลยหวยฟง ยอดขายประมาณ 4,000 กว่าล้าน
ครับ
ใช่ไหมครับ ยี่ห้อที่2 Tabasco ยอดขายประมาณ 8,000 กว่าล้าน
อืม
ยี่ห้อที่ 3 ถ้าผมจำไม่ผิดก็ Kikkoman ยอดขายน่าจะประมาณแสนกว่าล้าน
คิด
แสนกว่าล้าน
ใช่ แล้วก็มี120,000 ล้านลีกัมกี
ครับ
90,000 กว่าล้าน นะครับไฮที่ประมาณ 700,000 กว่าล้าน
อืม
รวมทั้งหมดปีหนึ่งล้านล้าน เครื่องปรุงรสแค่ 5 ยี่ห้อนี้ ความจริงคือทั่วโลกมีคนทำเครื่องปรุงรสมากกว่า 5 ยี่ห้อนี้ ตลาดขนาดไหนครับ
อืม
ตลาดใหญ่มากตลาดใหญ่
มากกว่าล้านล้าน
ใช่
ตลาดใหญ่มาก
ใช่ตลาด เพราะฉะนั้นคุณถามผมว่าผมเป็นห่วงไหมผมไม่ห่วงอยู่แล้ว เพราะผมเห็นอยู่แล้วตลาดมันใหญ่
อืมอืมอืม
<laughs> ใช่ครับ แค่ว่าผมจะได้ขายได้ขนาดไหน
เวลาเราไปแข่งกับแบรนด์ระดับโลกเนี่ย คุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่จะทำให้เขาซื้อแบรนด์เราอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราชนะแบรนด์เหล่านั้น
คือในความคิดผมผมคิดว่าปัจจุบันน่ะทุกคนชอบอะไรที่มีความ authentic หรือเป็นความ original ของตัวเขาเองอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆ 20 ปีที่แล้วถ้าเราไปทานอาหารญี่ปุ่น นัดเพื่อนแล้วไม่กินฟูจิก็กินเซน สมัยนี้ครับคนก็แบบอ๋อกินปลาดิบก็จะกินโอมากาเสะไหมจะกินราเมงก็มี
อืม
specialty ราเมนจะกิน เทมปุระก็มี specialty เทมปุระใช่ไหมคนจะแบบหาอะไรที่เป็น specialty
อืม
เพราะฉะนั้นจุดแข็งของเราคือเราเป็นซอสพริกที่มาจากประเทศไทย แล้วเราก็บอกว่าเราใช้พริกของประเทศไทย ซึ่งรสชาติเราค่อนข้างเข้มข้นถ้าเทียบกับคนอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่านั่นคือจุดขายของเรา
วันนี้ผมว่าเราก็น่าจะได้รับความรู้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากคุณคิดนะครับ ก็ เดี๋ยวพบกับ Super Stock EP หน้าครับ จะไปสัมภาษณ์บริษัทอะไรก็ติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณคุณคิดมากนะครับ
ครับ
ที่ เสียสละเวลามาให้พวกเราสัมภาษณ์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ